ในตอนเช้าของวันพฤหัส ที่ 13 กันยายน ปี 50 ผมได้รับโทรศัพท์จากทางบ้าน ว่ายายของผม ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชรา ให้ผมรีบกลับบ้านด่วน ที่จังหวัดสิงห์บุรี ผมจึงลางานกลับบ้าน และเดินทางไปที่วัด เพราะทางบ้าน ได้นำศพยายไปที่วัดเรียบร้อยแล้ว ผมจุดธูปเคารพศพยาย และมองดูรูปยาย เห็นรูปยายหน้าเศร้า เหมือนน้ำตาจะไหล ผมรีบกราบศพ แล้วไปนั่งฟังพระสวด หลังจากพระสวดเสร็จ พ่อกับแม่ของผม ก็ให้ผมกลับไปนอนที่บ้าน เพราะที่บ้านไม่มีใครอยู่ เนื่องจากญาติๆต้องไปนอนเฝ้าศพที่วัดกันหมด ผมกลับไปนอนที่บ้านสักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังขึ้น ดูไอ้อันด้วย ดูไอ้อันด้วย ไอ้อันคนนี้ เป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องกับผม พ่อทิ้งไป แม่ก็ไปทำงานต่างจังหวัด ให้ยายเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆผมลืมตาขึ้น และมองไปรอบๆก็ไม่เห็นมีอะไร คิดว่าคงหูแว่ว จึงนอนต่อ พอเคลิ้มใกล้จะหลับ ก็ได้ยินเสียงร้องไห้อีกเหมือนเดิม ดูไอ้อันด้วย ดูไอ้อันด้วย คราวนี้ผมขนลุกซู่ พยายามบอกยายว่า ยายไม่ต้องเป็นห่วงไอ้อั้นมันหรอก เดี๋ยวพ่อกับแม่ผม จะเป็นคนดูแลมันเอง แล้วผมก็สวดมนต์ เสียงนั้นจึงเงียบหายไป ผมลุกขึ้นไปเปิดไฟ แล้วมองดูนาฬิกา ซึ่งขณะนั้น เป็นเวลา 2:00 กว่า ผมไม่นอนอีกเลย เก็บถ้วยชามไปล้าง และทำงานอื่นๆจนสว่าง จึงได้นอน ในวันเผาศพยาย ผมกลับไปนอนที่บ้านภรรยา ประมาณ 3 ทุ่ม เสียงหมาหอนโหยหวนมาก ผมคิดว่ามันดีใจ ที่เห็นผมกลับบ้าน พอตกดึก ผมฝันว่า ยายมาหาที่บ้าน แต่เข้าบ้านไม่ได้ จนรุ่งเช้า ลูกสาวของผม ได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนฝันเห็นชวด มายืนเรียกพ่ออยู่ที่หน้าบ้าน หลังจากนั้น ผมจึงตักบาตรทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ยาย และขอให้ดวงวิญญาณของยาย ไปสู่สุคติ สำหรับท่านใด ที่ชื่นชอบเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอไปนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อไป สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ